เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่ถ้าความเชื่อนั้นมันไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวจริงๆล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับการทำงานหนัก และมาหาคำตอบกันว่า การทำงานอย่างชาญฉลาด หรือ work smart เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
เคยไหมครับ ความรู้สึกที่ว่ายิ่งทุ่มเท ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อย แต่เอ๊ะทำไมเรายังอยู่ที่เดิม มันเหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าเลยนะ วิ่งจนเหงื่อท่วม แต่สุดท้าย วิวรอบตัวก็เหมือนเดิมเป๊ะ เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่องก์แรกเลย กับดักของการทำงานหนัก ซึ่งเป็นจุดที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยติดอยู่ หรืออาจจะกำลังติดอยู่ก็ได้
เรื่องมันเริ่มจากคนคนหนึ่งครับ ที่เขาเชื่อแบบสุดหัวใจเลยว่า การทำงานหนัก การอัดแรงเข้าไปเต็มที่เนี่ยคือทางลัดสู่ความสำเร็จ แต่ก็นั่นแหละครับ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งจมลงไปในความอ่อนล้า แล้วเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นล่ะ ก็ดูเหมือนจะไกลออกไปเรื่อยๆ
และจุดนี้แหละครับที่เขาเริ่มเอะใจว่าไอ้ความเหนื่อยล้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เครื่องหมายของความสำเร็จเสมอไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมาจากการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ มันก็เป็นแค่วงจรที่แบบสูบพลังเราไปเรื่อยๆ จนหมด โดยที่ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาเลย จุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ ตอนที่เขาเริ่มมองไปรอบๆตัว แล้วก็เห็นว่า เฮ้ยทำไมเพื่อนร่วมงานบางคนถึงไปได้ไกลกว่า แถมยังใช้เวลาน้อยกว่าด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าเขาทำงานดึกกว่าเรานะ แต่เป็นเพราะว่าเขาจัดการเวลากันเก่งมากต่างหาก และนั่นก็นำมาสู่องก์ที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย นั่นก็คือการนิยามคำว่าคุณค่าขึ้นมาใหม่
นี่คือแก่นของเรื่องเลยครับ คือไอเดียที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย ความก้าวหน้าเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่จำนวนชั่วโมงที่เราทำนะครับ แต่วัดกันที่คุณค่าที่เราสร้างขึ้นมาต่างหาก
โหคำพูดนี้คือทรงพลังมากเลยนะ มันบอกเราตรงๆเลยว่า โลกนี้เขาจะให้รางวัลกับคนที่สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ไม่ใช่คนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานเงียบๆในมุมของตัวเอง จุดสุดท้ายก็หมดไฟไปเฉยๆ
ลองคิดในมุมของหัวหน้าหรือผู้จัดการดูนะครับ สิ่งที่เขาอยากเห็นจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ดูยุ่งตลอดเวลาหรอก แต่คือคนที่ 1. แก้ปัญหาสำคัญสำคัญได้ 2. ส่งมอบงานที่มันมีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่ว่าทำงานไปกี่ชั่วโมง
โอเค พอเรารู้แล้วว่าต้องโฟกัสที่การสร้างคุณค่า คำถามต่อไปที่สำคัญมากก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ จะสร้างคุณค่าพวกนั้นได้ยังไง โดยที่ไม่ต้อง burn out ไปซะก่อน
พอเปลี่ยนมุมมองปุ๊บ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการลงมือทำด้วยครับ ซึ่งนั่นก็คือองก์ที่ 3 ของเรา เครื่องมือชุดใหม่ หรือกลยุทธ์การทำงานอย่างชาญฉลาดนั่นเอง
เขาเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ จากที่เคยคิดว่าจะทำยังไงก็เปลี่ยนมาคิดว่าจะสร้างระบบยังไงแทน คือเริ่มจากสังเกตก่อนเลยว่ามีงานอะไรบ้างที่ทำซ้ำๆเดิมๆ แล้วมันดูดพลังเรา จากนั้นก็พยายามสร้างระบบให้มันทำงานอัตโนมัติ พอทำแบบนี้ได้ปุ๊บ เราก็จะมีทั้งเวลาและพลังสมองเหลือเฟือเลยครับ ที่จะเอาไปคิดไอเดียใหม่ๆ ที่มันมีคุณค่ามากกว่า แล้วไอเดียนี้มันก็รวมไปถึงเรื่องการจัดการพลังงานของเราด้วยนะครับ คือการพักผ่อนเนี่ยมันไม่ใช่การเสียเวลาเลยนะ แต่มันคือการลงทุนให้กับพลังงานของเรา ส่วนการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็เหมือนกัน มันเหมือนเป็นคานงัดชั้นดีเลย ที่ช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ได้เยอะขึ้น โดยที่ออกแรงน้อยลง
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มาจากการพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จนะ แต่มาจากการเลือกครับ เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แค่นี้เราก็จะเลี่ยงความรู้สึกที่ว่างานมันท่วมหัว แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยโดยไม่จำเป็นด้วย
โอเค จากเรื่องของตัวเองแล้ว เรามาขยายมุมมองไปสู่เรื่องของคนอื่นกันบ้างครับ ในองก์ที่ 4 พลังของการเชื่อมต่อ จุดเนี้ยเป็นการเปลี่ยน mindset ครั้งใหญ่เลยครับ จากที่เคยคิดว่าฉันทำคนเดียวได้ ก็เปลี่ยนเป็นเราทำด้วยกัน เขาได้ค้นพบความจริงที่ว่าความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่และยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนคนเดียวที่ทำงานหนักที่สุดนะ แต่มันมาจากทีมที่แข็งแรงที่ช่วยกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
แล้วเขาก็ได้เรียนรู้อีกอย่างครับว่า บางทีโอกาสดีๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนโต๊ะทำงาน หรือในกองเอกสารนะ แต่มันมาจากการพูดคุย การสร้างความสัมพันธ์ การที่เราพาตัวเองออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ ข้างนอกบ้าง
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงองก์สุดท้ายครับ บทสรุปของเรื่องทั้งหมดที่จะมาให้นิยามใหม่กับคำว่าความก้าวหน้ากัน
คือความพยายามทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ถ้าเราทำงานหนักไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเป้าหมายเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งแบบสุดแรงอยู่กับที่นั่นแหละครับ เหนื่อยมากแต่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วลองคิดดูนะครับ ความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตส่วนตัวที่พังมันจะมีความหมายอะไรจริงเหรอ การเติบโตที่แท้จริงมันคือการที่เราประสบความสำเร็จโดยที่ยังรักษาสมดุลชีวิตไว้ได้ต่างหาก นี่แหละครับ หัวใจของความสำเร็จแบบยั่งยืน
บทเรียนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ มันเลยรวมกันออกมาเป็นนิยามใหม่ของความสำเร็จที่เรียกว่า ความก้าวหน้าอย่างมีความหมาย มันคือศิลปะของการทำงานแบบ smart การรักษาคุณค่าของตัวเองไว้ และที่สำคัญคือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ด้วย
และสุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดู ว่างานที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้ มันคือการวิ่งไปข้างหน้า หรือเป็นแค่การวิ่งอยู่กับที่ และพลังทั้งหมดที่เราทุ่มเทลงไปเนี่ย มันกำลังสร้างอนาคตของเราจริง ๆ หรือมันแค่ทำให้เราเหนื่อยไปอีกวันหนึ่ง กันแน่